สวัสดีครับผมก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านนะครับ อย่าแปลกใจที่จะเห็นหัวกระเซิงนิดนึง เพราะว่าไปนวดหน้ามาก่อนกลับบ้านของ SK-II นะครับ ก็เวลานวดเขาก็จะต้องเก็บผมไง แล้วพอถอดมาหัวมันก็จะกระดกอย่างนี้แหละนะ ก็เป็นเรื่องที่แก้ไม่ได้จนกว่าผมจะยาวนะ เอ่อก็ยังไงเดี๋ยวช่วงนี้จะมีโหวต Blog Award นะครับปี สองพันสิบสอง ก็ยังไงช่วยกันโหวตด้วยนะครับโหวตทุกวันวันละครั้งนะครับผมก็ สู้ๆปีนี้ก็ยังไงได้ไม่ได้ยังไงทำเต็มที่ละกันนะครับผม เอ่อเข้าเรื่องนะครับวันนี้ก็คือเป็นวันที่โปรโมชั่นทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มาโคจรมาพบกันนะครับ ต้องบอกว่าเอ่อโอเค ตอนแรกมี Midnight Sale ของเซ็นทรัลก่อนนะครับสักพักหนึ่งเดี๋ยวมาประกาศตามมามี M Card Important Day นะครับผมแล้วก็วัตสันนะครับก็ครบรอบ member เอ่อหนึ่งล้านใบหรืออะไรสักอย่างลดอีกนะครับผมแล้วก็วันเกิดบูธฉลองครบปีที่ สิบสาม หรือเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับหนึ่งทำหนึ่งนู่นนี่นั่นโน่น ปั๊มเงินไม่ทันเลยไม่บอกเลยก็ แต่ก็ซื้อ นะคราวนี้ครับก็จริงๆแล้วถามว่า ไอช่วงก่อนหน้านี้เรามีพิมพ์ไปใช่ไหมบอกว่า เนี่ยเราว่าเราควรจะต้องหยุดซื้อแล้วนะ แต่ขอเว้น SK-II รอบนี้เอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า SK-II คราวนี้เป็นโปรที่คุ้มมากๆจริงๆปูเป้อยากจะบอกเอาไว้เลยนะครับว่าเออโอเคการซื้อ Duty Free เป็นอะไรที่ถูกกว่าในราคาเคาน์เตอร์อันนี้ยอมรับนะครับ หรือบางครั้งซื้อข้างนอกโอเคถูกกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรก็ว่ากันไป แต่อย่างที่บอกนะคะว่าปูเป้จะใช้เทคนิคในการซื้อให้ step สูงที่สุดของห้างอะไรเงี้ยแล้วแบบรอโปรบัตรเครดิตนู่นนี่นั่นโน่นคือถ้าไม่มีโปรบัตรเครดิตเลยนะ step สูงสุดของห้างนะครับปกติเราจะได้คืนอารมณ์เหมือนแบบว่ารวมลด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจะได้ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเกิดได้โปรบัตรเครดิตดีๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับอันนี้เนี่ยนั่นหมายความว่าแบบ จะซื้อครั้งหนึ่งอ่ะอย่าซื้อยิบย่อยอย่าซื้ออารมณ์แบบว่าเอ้ยชิ้นหนึ่งสองชิ้น คิดให้หมดเลยว่าชีวิตนี้ฉันต้องการอะไรบ้างแล้วซื้อทีเดียวถล่มกันเลยนะครับหรือไม่ก็ไปรวมๆเพื่อนๆซื้อเอาอีกอย่างหนึ่งครับที่อยากจะบอกว่าการซื้อของในห้างนะครับมีข้อดีอย่างหนึ่งคืออันดับแรกเลยคือเราได้รับบริการใช่ไหมล่ะคือเคาน์เตอร์แบรนด์หลักๆเราต้องมี service นะครับเอ่ออย่างเช่น อย่าง SK-II อย่างเงี้ยถามว่าเป็น member แล้วได้อะไรบ้างมันก็จะมี member ระดับธรรมดา Silver Gold แล้วก็ Elite ใช่ปะทีเนี้ยครับระดับ Elite นะครับหรือระดับ วี ไอ พี เนี่ยมันจะมีไม่ได้เขาไม่ได้ลดเยอะกว่าหรอกนะ ลด step หน้าเคาน์เตอร์ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันแต่ว่า Elite นะครับเขาจะมี วี ไอ พี Workshop นะอันนี้มาบอกก่อนเลยว่าแล้วใน Workshop ครับมันจะมีแบบ ชุดราคาพิเศษหรือไม่ก็ซื้อเท่านี้เราได้ของแถมที่ตู้มากๆนะครับผมแล้วก็โปรโมชั่นเหล่านี้นะครับจะไม่ใช่โปรโมชั่นที่จะเอามาแบบ กระจายหรือมาบอกกันนะครับจะไม่ลงสื่อแต่จะเป็นโปรโมชั่นที่พนักงานนะครับจะโทรบอกลูกค้าของตัวเองลูกค้าประจำนะครับ เอ่อเท่านั้นดังนั้นคราวนี้ครับก็เป็นโปรของ SK-II นะครับที่ปูเป้ น้องจิมสาขา Paragon นะครับก็จะซื้อกับน้องเขาประจำก็เขาก็โทรมาบอก ขอบอกว่าไม่ซื้อโง่มากอะเป็นอะไรที่โคตรคุ้มเลยนะ ฟังแล้วต้องตกใจซื้อของสามหมื่น ของแถมสามหมื่น คือแถมร้อยเปอร์เซ็นต์มูลค่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะแบบโหดมากแล้วของแถมไม่ใช่ไซส์เล็กๆอย่างเดียวมีไซส์เต็มด้วย <coughs> ที่สำคัญที่เราตกใจมากกว่านั้นคือสามหมื่นนี่คือราคาก่อนลดนะครับลด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่ถึง สามหมื่น ก็ถือว่าโอเคผ่าน มาดูกันเลยดีกว่าว่าของแถมอะขนาดไหนให้ดูของแถมกันเลย จะบอกว่า ทั้งหมดเนี้ย คือของแถม โหดมากๆใช่ไหมล่ะต้องซื้อให้ครบ สามหมื่น ครับปูเป้ก็เลยนั่งคิดว่าจะซื้ออะไรดีเพราะว่าสกินแคร์ปกติที่ใช้ขอบอกตรงๆว่าใช้ไม่ทันแล้วนะดังนั้นปูเป้ก็เลยคิดว่า SK-II มีซื้อชุดนวดครับก็เลยไปถามว่าชุดนวดราคาเท่าไหร่มันอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหกพัน ก็คือ step เยอะมากมายก่ายกองเลย ยังไม่ถึงนะครับก็เลยคิดว่าอ่าถ้าเราเปลี่ยน Essence นะครับเขาจะบังคับให้มี Essence หนึ่งด้วยเราก็เลยซื้อจาก Essence หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เป็นสามร้อยสามสิบ step ครับมันก็จะได้ประมาณ สามหมื่นหกพัน กว่าๆพอดีเลยคือมันเกินมานิดนึงถือว่าโอเคแล้วก็ลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือประมาณแบบ สองหมื่นเจ็ดพัน ปลายๆ โอเคมากๆเราได้ของแถมขนาดเนี้ย โหดไหมล่ะ เดี๋ยวจะมาแยกให้ดูนะครับเอามาดูของที่เราซื้อกันก่อนนะครับผม ของที่เราซื้อ จะอยู่ในถุงนี้ ก็จะบอกว่า มันเป็นของที่ใช้สำหรับนวดหน้านะครับก็คือซื้อชุดนวดเนี่ยก็เอามานวดจนกว่าของจะหมดตัวไหนหมดก็เติมซื้อเติมซื้อเติมนะครับก็คือสามารถที่จะนวดสัปดาห์ละครั้งหนึ่งแบบว่าตามที่คุณต้องการได้เลยเริ่มต้นครับก็จะมีตัว Facial Treatment Cleansing Gel นะครับผมอันนี้ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท แล้วก็จะตามด้วยตัว Cleanser ครับ Gentle Cleanser อันนี้ก็คือเขาจะล้างหน้าล้างเมคอัพเราก่อนแล้วเขาก็จะใช้ Cleanser นะครับตามไป Gentle Cleanser ราคา สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะ หลังจากนั้นก็เป็นตัว Clear Lotion นะครับ Clear Lotion ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้เช็ด บอกว่าหลังโอเคนวดหน้าเสร็จปุ๊บเช็ดออกแล้วก็จะมี Clear Lotion แล้วก็ก่อนจะลงมาสอะไรเงี้ยก็จะใช้ Clear Lotion นะครับก็อารมณ์เหมือนโทนเนอร์เนาะ อันนี้ราคา สองพัน มีไซส์ใหญ่ด้วยแต่ซื้อไซส์เล็กเพราะมัน <laughs> คิดเงินแล้วพอดี หลังจากนั้นก็จะเป็นตัว Facial Treatment Essence นะครับแต่ว่าขั้นตอนต่อไปน่าจะเป็น Massage Cream ก่อนก็คือจะเป็นครีมนวดหน้านะครับผม เป็นครีมนวดหน้า ครีมนวดหน้าราคา เอาไปว่าไม่บอกราคาแล้วกันเนาะ หลังจากนั้นครับก็ <coughs> เวลานวดหน้าเขาก็จะผสมกับเซรั่มอะไรต่างๆตามสภาพผิวนะครับแล้วก็หลังจากนั้นอะไรวะ ก็จะเช็ดออกแล้วก็ตบๆด้วย Facial Treatment Essence นะครับหรือน้ำป้าเจี๊ยบอันนี้ไซส์สองร้อยสามสิบมิลลิลิตร แล้วก็หลังจากนั้น <coughs> ถ้าเกิดเอามีปัญหาเรื่องสิวเสี้ยนก็จะมี Skin Refining Essence ไอ้ Skin Refining มันผสม บี เอช เอ แหละแต่ว่าเวลาเขาใช้นวดนะครับเขาจะมีเครื่องพ่นไอ้น้ำนะแล้วก็เป็นเครื่องดูดสิวเสี้ยนไปด้วย แล้วก็ อันนี้จะเป็น Skin Rebooster นะครับจะอันนี้จะเป็นลักษณะมาสเนื้อเจลก็จะใช้แบบนี้ก็ได้หรือจะใช้เป็นมาสที่เป็นแผ่นก็ได้นะครับสับๆกัน แล้วมันก็จะมี Treatment Eye Film นะครับก็จะเป็นแบบรอบดวงตาอะไรอย่างนี้แหละ สุดท้ายครับพอลอกมาสเสร็จอะไรเสร็จเขาก็จะมีเหมือนกับเป็น Moisturizer นะครับเขาก็จะให้ซื้อเป็นตัวมิลเอาไว้ ทั้งหมดนี้ก็ เขาบอกว่านวดได้ได้เป็นสิบ สิบครั้งเหมือนกันนะครับแล้วก็สินค้าที่จะหมดก่อนก็น่าจะเป็นตัว Massage Cream แล้วก็ตัวพวกอะไรที่เป็นน้ำน้ำซึ่งเอ่อเราก็สามารถที่จะซื้อเติมได้ตัวไหนหมดก็ซื้อเติมนะครับ ก็เอาเรียกว่า สองหมื่นเจ็ดพัน ได้ของประมาณนี้แหละ อ๋อที่สำคัญแต้มคูณสองด้วยนะหนึ่งร้อยบาทจะได้หนึ่งแต้มฉะนั้นแต้มคูณสองครั้งนี้คิดจากราคาเต็มนะครับก็จะได้ประมาณแบบหก ร้อยกว่าแต้มนะครับผม ของแถมก็ฉันเอาไปวางไหนก็อยู่นี่ ของแถมคราวนี้ครับ มีไซส์เต็มทั้งหมดสี่ชิ้นตึกตึกตึก ตึกนะครับที่เหลือจะเป็นแบบว่า ขนาด deluxe size ขนาดเดินทางนะครับชิ้นเล็กๆเต็มไปหมดเลย ก็ เป็นครั้งแรกเลยอะที่ซื้อแล้วแบบได้ของแถมเยอะขนาดนี้มันแบบบ้ามากๆมันก็ทำให้เรายิ้มไม่หุบเลยนะครับ อ๋อก็จะได้เป็นตัว Skin Signature นะครับ Melting Rich Cream นะครับขนาด สิบสาม กรัมมั้งหรือ สิบห้า กรัมเนี่ยแหละครับสองกระปุกนะครับผม อ่าแล้วก็จะได้ตัวอ่า Gentle Cleansing Cream นะครับอีกสองกระปุกเล็กๆน่าจะเป็นสิบห้ากรัมเหมือนกันมั้ง ไม่แน่ใจ เออนั่นแหละไม่สิบห้าก็สามสิบนะครับ จริงๆมันจะมี Facial Treatment Essence ขวด สามสิบมิลลิลิตร ให้ด้วยแต่ว่าให้เพื่อนไปแล้วนะครับแล้วก็มีตัว Cellumination Essence นะครับเอ้ย Cellumination Mask in Lotion ที่ปูเป้ชอบนะครับ สามสิบมิลลิลิตร นะครับผมอีกหนึ่งขวด มี ตัว Clear Lotion นะครับก็จะเป็นตัวที่เหมือนแบบว่าเอ่อเช็ดหน้านะครับผมอีกสองขวด Gentle Cleanser นะครับขนาดเดินทางอีกสองหลอด มีตัว Facial Lift Emulsion นะครับโอ้โหอันนี้ขวดสามสิบกรัมนะครับอีกสองขวด แม่เจ้า นี่มันอะไรเนี่ย มี เอ่อ whitening sauce นะครับ เดิม revival program ก็คือจะมีตัวแผ่น mask whitening sauce แล้วก็ตัวชิปนะครับ ที่เอาไว้แปะตรงจุดด่างดำก่อน แล้วค่อยลง mask นะครับ จะช่วยให้เรื่องของจุดด่างดำจางลงไวขึ้นอีกสามชุด แล้วก็มี มีนะคะ มี Side Eye Mask นะครับ อีกสองแผ่นนะครับผม ยังไม่หมด อ่ามีตัว Facial Treatment Repair C อันนี้จะเป็นตัว Pitera โฟร์ ก็คือเข้มข้นสีเทา อีก สิบห้ามิลลิลิตร คือไซส์เต็มมาสิบ มันมีไซส์ อันนี้เหมือนจะเป็นครึ่งหนึ่งของไซส์เต็มนะครับ ไซส์เต็มก็คือ สามสิบมิลลิลิตร อันนี้ครึ่งหนึ่งของขนาดเต็มเลย เอ่อ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว โอ้ เป็นตัว ทรี ดี Mask ให้กล่องเต็มนะครับ กล่องหนึ่งเลยอะกล่องนี้มีทั้งหมด หก แผ่นนะครับ ฉะนั้นเอานี้ก็เอาไปใช้ในชุดนวดหน้าได้เหมือนกัน แล้วก็จะเป็น Treatment Cleansing Oil นะครับ ไซส์เต็มเหมือนกัน แล้วก็ Skin Signature Eye Cream ครับ ไซส์เต็มอีกเหมือนกัน แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว Facial Treatment ยู วี Protector นะครับ ก็จะเป็นตัวเหมือนกันแดดของเขา ไซส์เต็มอีกเหมือนกัน ทั้งหมดเนี่ยนะครับ เต็มนะ ในราคาอันหลังลด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองหมื่นเจ็ดพัน ปลายๆ ก็ถือว่า ถือว่าคุ้มมากทีเดียวนะครับผม แล้วก็แต้มแล้วก็อะไรด้วย ถามว่าแต้มวันนี้ก็ยังแลกแบบ Product ได้อีกอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นตัวอย่างละกันว่าเนี่ยแหละครับ ประโยชน์ของการซื้อของเคาน์เตอร์กับ บี เอ ประจำนะครับผมเออจริงๆแล้วถ้าเกิดเราถูกใจ บี เอ คนไหนหรืออะไรยังไงเนี่ยจำชื่อเขาเอาไว้ดีๆนะครับ แล้วก็ใช้งานใช้บริการเขาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เวลามีอะไรดีๆเขาก็จะโทรมาบอกเราประมาณนี้แหละนะครับผม เอ่อก็ที่เหลือเผอิญว่าจริงๆแล้วมันมี step voucher นะครับของ Paragon เนี่ยมันก็จะประมาณ ห้าหมื่น มันก็เหลือนะปูเป้ก็เลยถามถามคนใน Facebook ว่าอยากจะได้อะไรบ้างก็เลยเออรวมๆกันซื้อคิววิตามินซีคิวจนครบ แล้วปูเป้ก็ลดเอา voucher นะครับเหมือนเป็นส่วนลดให้ทุกคนไปก็ถือว่า win-win เราก็เหมือนแบบได้ลดมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย good นะครับผมอ้าวจริงๆมีอะไรไหมไม่น่าจะมีแล้วล่ะวันนี้ก็เป็น ถือซะว่าวันนี้ไม่ได้ซื้อสกินแคร์ที่ใช้ประจำวัน แต่ซื้อชุดนวดแน่นะครับ และเพิ่มได้ของแถมอีกเพียบเลยอะไรขนาดนี้ซึ่งของแถมก็เอาไว้ใช้เวลาแบบไปเดินทางนะครับ หรือบางทีไอตัวที่นวดหมดก็เอาไปเติมๆประมาณนั้นก็ได้นะครับผมอืมมีอะไรไหม ไม่มีละกัน แต่วันนี้มีความสุขมากๆนะครับ โดยเฉพาะตอนที่ถูก SK-II ถุงใหญ่ๆมาโอ้ยลืม เขามีไอ้นี่ให้ด้วยอีกอันหนึ่งเยอะมากอะ มันจะเป็นกล่อง Jewelry Box ครับ สีแดงสวยเชียว แต่เผอิญเราไม่มีจิวเวลรี่เป็นของตัวเอง ฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะให้อาโกนะครับ ไม่ก็ให้หมามา ใหญ่มากเหมือนกันใช้ได้เลย ยังไม่เคยเปิดเลยเนี่ย เปิดไงวะ เอาไปว่ามันเป็นกล่อง Jewelry Box แล้วกันนะครับ อืม ยังไงวันนี้เดี๋ยวพอแค่นี้ดีกว่าจะสิบห้านาทีแล้ว ยังไงช่วงนี้อากาศค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงเยอะทีเดียวนะครับ ก็ยังไงเนี่ยอาจจะไม่สบายกันค่อนข้างเยอะ ถ้าเกิดยังไงออกไปข้างนอกถ้าไม่จำเป็นอย่าไปออกในที่ที่แบบมีคนเยอะๆดีกว่าเดี๋ยวจะติดโรคมานะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะคะว่างๆก็ไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เอาไว้หน่อยก็ดีนะครับ อันนี้ได้ยินมาจากคุณหมอว่าวัคซีนไข้หวัดใหญ่ปีนี้ยังเป็นของสายพันธุ์เดิมนะครับ ก็แปลว่ามันยังระบาดอยู่นะครับผมก็ ฉีดเข็มนึงก็ไม่แพงมากนะครับ ก็อย่างน้อยสำหรับคนที่แบบเออภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดีหรืออาจจะรู้สึกว่าตัวเองป่วยง่ายหรือแบบเป็นหวัดบ่อยอะไรเงี้ยฉีดเอาไว้ก็ดีนะครับ ก็เป็นห่วงกันเอาวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับ ยังไงก็อย่าลืมนะคะโหวตให้ปูเป้ด้วยนะคะวันละครั้งก็ยังดีนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อนยังไงก็บ๊ายบายครับ